สวัสดีจ้า เจ๊อรพาทำมาแล้ว วันนี้เจ๊จะพาเพื่อนๆมาทำงานใบตองเหมือนเดิม แต่วันนี้เจ๊จะพาเพื่อนๆมาตกแต่งกรวยดอกไม้ธูปเทียนของเราที่เรามีอยู่แล้วให้สวยขึ้น โดยการใช้สวยกาบกลีบปากนกแก้ว เป็นแบบไหนเพื่อนๆ วันนี้เจ๊จะพาเพื่อนๆมาทำ นี่ก็คือ สวยกาบกลีบปากนกแก้ว เหมือนนกแก้วจริงๆนะเพื่อนๆ ดูลักษณะของปากของเขาแหลมเป็นสามเหลี่ยม ถ้ากรวยดอกไม้ของเรามีขนาดใหญ่ เราจะต้องพับกลีบปากนกแก้วนี้ หลายชิ้นนิดนึง ประมาณ 6 ชิ้น ถ้าเล็กๆหน่อยก็ประมาณ 5 ชิ้นอยู่ที่ขนาดกรวยของเรา ก่อนอื่นเราจะใช้ใบตองความกว้างอยู่ที่3 เซนติเมตร นำมาพับครึ่งกึ่งกลางเสร็จแล้วเราจะพับลงมาทั้งขวาและซ้าย เท่าๆกัน เสร็จแล้วเราจะพับเข้าหากัน พับทบเข้าหากันเสร็จแล้ว บริเวณด้านล่าง เราก็จะพับขึ้นไปลักษณะเฉียง แบบนี้เสร็จแล้วพับขึ้นอีกทบหนึ่ง ต่อไปด้านหลัง พลิกไปด้านหลังเราจะทำแบบเดียวกัน โดยการพับลงมา เสร็จแล้วพับไปซ้าย เราก็จะได้ลักษณะเหมือนกัน อีกด้านหนึ่งเราพลิกกลับมาดูอีกด้านหนึ่ง ให้เพื่อนๆสังเกตดูว่านิ้วหัวแม่มือของเราจับบริเวณนี้ ลักษณะนี้ถือว่าเราพับถูกต้อง เสร็จแล้วเราจะม้วนมือขวาอ้อมไปด้านหลัง จับมือซ้ายให้แน่น หัวแม่มือกดเอาไว้ แล้วเราก็จะม้วนไปด้านหลังลักษณะนี้ สังเกตดูจะเป็นรูปลักษณะปากนกแก้วไหม เป็นสามเหลี่ยมแสดงว่าเราทำถูกต้องแล้ว จับให้ได้รูปทรง เสร็จแล้วใช้แม็กสอดเข้าไปยิงเข้าไปด้านใน เราจะใช้บริเวณตรงส่วนนี้นำไปติดกับปากกรวย เพราะฉะนั้นเราซ่อนแม็กเข้าไปด้านในนิดนึง และเราจะทำการตัดลักษณะเฉียงๆแบบนี้ เราจะได้รูปแบบนี้เป็นปากนกแก้ว สำหรับคลิปนี้เจ๊ก็นำสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป เจ๊จะพาเพื่อนๆนำกลีบปากนกแก้วไปประกอบใส่กรวยดอกไม้ของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ